สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นใคร และจะเป็นอย่างไร ขอดูลัคนาราศีของเขาคนนั้นนะคะ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีมีน ราศีเมถุน โอเค ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีมังกร มีธนู มีน แล้วก็เมถุน วิมาทุกธาตุเลยปะเนี่ย ดิน ไฟ น้ำ ลม เออ มาทุกธาตุเลยอะ อ่ะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นใคร จะเป็นรักใหม่กับคนเก่าหรือเปล่า มาลองดูนะ คนคนนี้ลักษณะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง อืม เวลาจะคิดจะทำอะไรค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ อาจจะแบบ ย้ำคิดย้ำทำอ่ะ กลับไปกลับมา ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความหนักแน่นมากสักเท่าไหร่ เออ แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เก็บตัว หรือว่าเก็บความรู้สึกเก่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเรื่องอะไรในใจอ่ะ มี มีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยบอกใคร มักจะเก็บเอาไว้คนเดียว หาทางออกเองคนเดียว ซึ่ง กว่าจะหาทางออกได้ก็ยากอยู่ เพราะว่าเป็นคนไม่มั่นใจ ไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าทำอะไรแบบจริงๆจังๆอ่ะ เป็นคนไม่เด็ดขาดว่าอย่างนั้นเถอะ อืม แต่ว่าเขาอ่ะก็ เป็นคนที่เรียกว่า เอ่อ จิตใจดีใจบุญนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบใจเย็นอ่ะ เป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อย โมโห ไม่ค่อยโกรธใคร หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ ให้อภัยคนอื่นได้ง่าย อืม คือเวลาโกรธก็ ก็โกรธได้ไม่นานนะคะ เขามีวิธีจัดการกับเนี่ยความรู้สึกพวกเนี้ย เป็นคนที่ปลง ปลงเก่ง ปลงได้ง่ายๆ ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยทะเลาะอะไรกับใคร แล้วก็ชอบทำบุญชอบเข้าวัดหรือว่าแล้วแต่นะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่นับถือศาสนาอะไร เขาก็จะไปทำกิจกรรมทางศาสนาของเขาอ่ะนะคะ ไม่ถึงกับเคร่งมาก แต่ก็ไม่ได้หย่อนยาน ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ทำผิดศีลอะไรแบบนั้นน่ะ นะคะ เอ่อ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีจริงๆแล้วเป็นคนค่อนข้างจิตใจดีแต่ข้อเสียของเขาก็คือนั่นแหละเป็นคนที่ไม่เด็ดขาดเป็นคนที่โลเลนะคะ อืม แล้วก็มักจะ มีการ เดินทางหรือมีการโยกย้ายอยู่บ่อยๆเช่น อาจจะย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานตอนเกิดเกิดที่ที่หนึ่งแต่ไปโตอีกที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พอทำงานก็ต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งคือชีวิตจะมีเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆหรือไม่เขาก็ต้องทำงานเกี่ยวกับเอ่องานอะไรที่ต้องเดินทาง เป็นพวกชีพจรลงเท้าอ่ะ ต้องเดินทางบ่อยๆถึงจะเหมาะกับเขาถึงจะ เรียกว่ามันมันจะ สมกับเขาอ่ะเออทำแล้วมันจะดีอ่ะนะคะ ถ้าอยู่กับที่อยู่นิ่งๆอ่ะ จะไม่ค่อยดี ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็มักจะมีเหตุ ให้เขาจะต้องโยกย้ายจะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคือเขาก็ขัดไม่ได้เขาก็เอ่อ กำหนดอะไรไม่ได้เหมือนกันนะถึงถึงจะไม่อยากย้ายไม่อยากเปลี่ยนแต่ก็ถึงเวลามันก็จะมีเหตุมีเรื่องให้ต้อง เป็นไปตามนั้นเพราะมันเป็นไปตามดวงเนาะ อ่า ไหนดูซิ ว่าแล้วคนคนนี้เนี่ย ถ้าเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณแล้วเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงอะคะ อืม โอเค เอ่อ เมื่อเขาเข้ามา เมื่อคุณกับเขาได้เจอกัน ได้คบหากัน คือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แต่มันมีความจริงจังนะคะ คือมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน และเขาอาจจะไม่ใช่คนที่โรแมนติก ไม่ใช่คนหวือหวา ไม่ใช่คนที่แบบ เอ่อมีเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรที่พิเศษพิเศษน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้ แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆ แล้วก็ดูจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบผู้ใหญ่อะค่ะ คือปรึกษาหารือได้ดูแลกันและกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีอ่าโมเมนต์น่ารักน่ารักเหมือนแบบ puppy love อะไรแบบเนี้ย คือคือจะไม่จะหาโมเมนต์แบบนั้นไม่ค่อยเจอนะ แต่แต่ ค่อนข้างจะเป็นความรักที่คุณสามารถไว้ใจหรือสามารถที่จะ เอ่อฝากชีวิตไว้ได้หรือเชื่อใจเขาได้ เพราะเขาค่อนข้างจริงจังนะคะ จริงจังแล้วก็มั่นคงก็คือถ้าไม่มีเหตุอะไรอะ ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรมาทำให้ความสัมพันธ์มัน มัน ล้มเหลว หรือว่าคือคุณกับเขาไม่ได้ขัดกันไม่ได้ทะเลาะกันอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆถ้าถ้าทะเลาะกันอะมันถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ คนคนนี้เขาไม่อะไรอยู่แล้ว เขาค่อนข้างจะใจเย็นแล้วก็มีเมตตาหายโกรธง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกเนี่ยมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าแบบเป็นเรื่องใหญ่ คือมันจะมีบางเรื่องแหละที่แตะไม่ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟด้วย เซนซิทีฟแต่ เอ่อ มันจะเป็นแค่บางเรื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้น ให้สังเกตดีๆ หรือว่าเรื่องอะไรที่เขาเคยบอกไว้แล้วว่า อย่า อย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนี้ หรือเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปแตะ เพราะว่าเวลาที่เสียความรู้สึกนะ หรือว่าเวลาที่แบบทำอะไรที่เขาไม่ชอบจริงๆอะค่ะ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับเขาจริงๆอะเขาจะแบบ เก็บ เก็บ ความรู้สึกนั้นอะเอาไว้ แบบไม่ลืมอะ อืม มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันมีรอยร้าว ต่อให้วันหนึ่งต่อให้เขาอภัยให้คุณ หรือให้โอกาสคุณอีกครั้ง แล้วก็คบกันต่อไป แต่ความรู้สึกอะมันจะ ไม่เหมือนเดิม มันจะมีการแบบบั่นทอนความรู้สึกจากที่เขาเคยรู้สึกกับคุณเต็มร้อย มันอาจจะลดลงมาเหลือเจ็ดสิบอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าทำอีกมันก็อาจจะลดลงไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย เออมันอาจจะต้องมีความเหนื่อย เหนื่อยบ้าง แต่ไม่เหนื่อยเยอะ อืม มันไม่ได้ทุลักทุเลขนาดนั้น ไม่ได้ทุลักทุเลถึงขั้นแบบว่า โอ๊ยฉันต้องสู้ ฉันต้องดิ้นรนเพื่อที่จะให้ให้ได้ความรักครั้งนี้มา เพื่อที่ให้เราได้อยู่ด้วยกัน คือมันไม่ขนาดนั้น แต่มันมีปัญหาอยู่ ซึ่งทุกคู่ต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคู่มันมีปัญหาหมด แล้วแต่ว่าปัญหาเล็กปัญหาน้อย แค่ จะเตือนไว้ว่ากับคนคนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับเขาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นหาให้เจอก่อนว่าเรื่องอะไรที่แตะไม่ได้ เรื่องอะไรที่เขาไม่ชอบเลย ถามเขาก็ได้นะคะ จะได้แบบเออรู้เอาไว้ จะได้แบบว่า ไม่ไม่ไปแตะอ่ะอืมแต่ว่าความรักครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย จะทำให้คุณรู้สึกแบบ พออกพอใจนะ เราว่าคุณชอบ คุณมีความสุข ในระดับที่คุณรู้สึกว่า คุณสามารถอวดแฟนกับคนอื่นๆได้อะ คุณสามารถอวดในโลกโซเชียลหรือว่าเอ่อพูดถึงแฟนของคุณ พูดถึงคนรักของคุณได้แล้วแบบ มีความสุขอะ สามารถอวดเพื่อนๆได้ว่าเออฉันมีแฟนแล้วฉันมีความสุขนะ คือไม่ได้มีแต่เรื่องเศร้าหรือว่ามีแต่ปัญหาไปเล่าให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย อืมก็พอที่จะทำให้คนอื่นๆ คนรอบข้างคนรอบตัวคุณอิจฉาได้เหมือนกัน ต่อให้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ service เก่ง หรือว่าไม่ใช่คนที่แบบเอาอกเอาใจไม่ได้เป็นคนโรแมนติกคนหวานอะไรขนาดนั้น แต่ เขาจะไม่ทำปัญหาหรือสร้างปัญหาอะไรให้คุณต้อง ต้องเอ่อ รู้สึกว่ามัน toxic มากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า คนอื่นๆมองเข้ามา เขาจะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณ เออ มันน่าอิจฉา มันดีจังเลย มันดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ย ดูคุณมีความสุขดี มีดูมีความสุขมากกว่าตอนที่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม มันจะเป็นประมาณนี้นะ ก็โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ